สวัสดีครับ bank honda นะครับ วันนี้นะครับแบงค์จะพาลูกค้ามาดูเป็น Honda City นะครับ น้องเล็กที่สุดของ Honda ตอนนี้เลย คันนี้นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง จะบอกว่าคันนี้แต่งให้เต็มมากนะครับ คันนี้จะเป็น Honda City รุ่น V นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ ราคาจำหน่ายเขาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้จะไม่เพิ่มค่าสีนะครับ แบงค์จะบอกว่าคันนี้แต่งให้เต็มชุดแต่งแท้ทั้งคันนะคะ เดี๋ยวแบงค์จะดูว่าจะอาบอกให้ดูว่าแบงค์แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ถ้าเป็น City รุ่น V นะครับ มาตรฐานเลยจะมีไฟเป็น Daylight ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟด้านในจะเป็นไฟสูง ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนอกสุดนะครับ แล้วก็กระจังหน้า ถ้าเป็นตัว City Minor Change จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบนี้นะครับ เป็นขีดยาวๆ คันนี้แบงค์ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ นี่เลยครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตจะมีเป็นแสงไฟ อันนี้คือเปิดให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็เป็นสเกิร์ต Modulo รอบคันนะครับ สเกิร์ต Modulo รอบคันเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็คือหน้า สอง ชิ้นด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาด้านข้าง สอง ชิ้น แล้วก็ด้านหลัง สอง ชิ้นนะครับ รุ่น V นะครับเขาจะมีบล็อกไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงแค่ใส่ตรงนี้เข้าไปให้นะครับ เป็นไฟแสงสีขาวนะครับ แอล อี ดี ชุดกันชนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ มีหลายๆคนจะเรียกว่าเขี้ยวตรงนี้ยื่นออกมานะครับ ถ้ารุ่น V เดิมๆแล้วก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้ว แต่จะเป็นอีกลายหนึ่ง คันนี้แบงค์เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เป็นล้อแม็กลาย Modulo แท้ ขอบ สิบห้า นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นปัดเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงกลางจะมีสัญลักษณ์เป็น Modulo นะครับ สี่รูนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้วเป็นลายแบบนี้เลย แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ สเกิร์ต Modulo แท้ก็จะมีโลโก้ Modulo อยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นงานยาวไปถึงด้านหลัง รุ่น V จะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดตกแต่งด้านหน้านะครับ เป็นตรงรุ่นนะครับ City เป็นของแท้เหมือนกัน คิ้วกันสาดนะครับ ของแท้สี่ชิ้น มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังไฟหรี่นะครับ เวลาเปิดไฟเนี่ยจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยหลัง ยังเป็นไฟแบบหลอดธรรมดาอยู่นะครับ ชิ้นงานของสเกิร์ต Modulo ด้านหลังจะเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา จะรับกับช่วงตัวชุดกันชนด้านหลังพอดี จะไม่ไปปิดตรงไฟทับทิมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไม่ปิดตรงลายตรงนี้ด้วยนะครับ ติดตั้งเป็นชุด อ่า เซนเซอร์ พร้อมทำสี สอง จุดนะครับ อันนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ แบบ ducktail ก็คือเหมือนของรุ่น อาร์ เอส เลยนะครับ เป็นของแท้เหมือนกัน เป็นสีดำ สีดำเงานะครับ ตัดดำเหมือนกับรุ่น อาร์ เอส ที่มาพร้อมจากโรงงานนะครับ ฝาท้ายด้านหลัง เวลาเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถาดท้ายชุดเครื่องมือนะครับ ผ้าคลุมรถชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน หมอนรองคอ นวมหุ้มเบลต์ ถาดท้ายตรงนี้ลูกค้าสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ โดยปกติแล้วรุ่น S กับรุ่น V จะไม่มีจอทัชสกรีนและกล้องมองหลังมาให้ คันนี้แบงค์ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน สิ่งที่แบงค์ติดตั้งเพิ่มให้นี่เลยครับ คิ้วบันไดเป็น แอล อี ดี นะครับ ของแท้จาก Honda เหมือนกัน จะเป็นชิ้นงานที่เป็นงานยาวแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟ พอดีว่าแสงข้างนอกมันจะชัดกว่า ตรงนี้ครับมันจะเป็นโลโก้ City ที่เป็นไฟส่องสว่างออกมา แล้วก็ติดตั้งเป็นไฟส่องสว่างทักอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะอาจจะไม่เห็น เพราะว่าแสงข้างนอกมันจะชัด แล้วก็แป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะครับ City รุ่น V ก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่ม Start แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาแบบนี้ คันนี้ยังใช้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction ด้านซ้ายนะครับ จะควบคุมเกี่ยวกับ Entertainment ทั้งหมดก็คือฝั่งด้านซ้ายที่เป็นจอทั้งหมดนั่นเองนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเสียง อ่า เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนเพลงนะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับตัวระบบความปลอดภัย ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็เตือนออกนอกเลนนะครับ ห่างเวลาตั้ง Cruise Control เราสาม Cruise Control เราสามารถตั้งห่างจากรถคันหน้าได้ทั้งหมดสี่ระดับ ปรับตั้งจากตรงนี้ได้เลย หน้าจอนี้แบงค์ติดตั้งให้นะครับ ตรงรุ่นเลยเป็นหน้าจอยี่ห้อของนากามิชินะครับ ความกว้างขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ความกว้างของจอ อ่า ขอโทษครับ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็รอง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ในรุ่น V จะเป็นแอร์ยังไม่เป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แต่จะเป็น แอร์ Auto ให้เรียบร้อยแล้ว เหมือนทุกคลิปที่แบงค์จะบอกว่าตรงเนี้ยสามารถปรับแตะปะปรับตั้งค่าได้ยังไงบ้าง เป่าด้านบนอย่างเดียว ด้านบนด้านล่าง ด้านล่างอย่างเดียว แล้วก็ด้านบนลมอุ่น ด้านล่างลมเย็นนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นในตัว idle stop แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Econ Mode มีช่องวางแก้วให้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็เบรกมือจะเป็นแบบดึงแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นดำเงาแบบ piano black นะครับ แล้วก็ส่วนคอนโซลด้านหน้าจะเป็นมาด้วยสีดำทั้งหมด อันนี้จะเป็นดำแบบออกเมทัลลิกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเงิน จะไม่ได้ดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวมือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านุ่มๆนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆ ตัวเปิดปิดกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นตัวควบคุมกระจกอ่าควบคุมจากคนขับได้ทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าทั้งหมด แต่ว่าจะออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ล็อกกระจก ปลดล็อกประตูแล้วก็ล็อกประตู อันนี้จะเป็นตัวควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับตั้งได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นพับกระจกแบบไฟฟ้า ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับวางของวางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ถึงเครื่องสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับ เบาะหลังก็จะมีเบลให้สามตำแหน่งแบบนี้นะครับ ที่นั่งค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นั่งสบาย แล้วก็เป็นคิ้วบันไดเหมือนกัน เป็นสี่ชิ้นนะครับ ก็คือติดให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ตอนนี้นะครับสำหรับ City รุ่น S แล้วก็รุ่น V มีโปรโมชั่นเป็นชุดแต่งแบบนี้ ชุดแต่งแท้ของ Honda ทั้งหมดนะครับ ให้นะครับสำหรับรถที่มีโปรโมชั่นภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจออกรถภายในเดือนนี้ หรือเต็มที่ไม่เกินเดือนหน้านะครับสำหรับจองภายในเดือนนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถ City Car คันเล็กๆประหยัดน้ำมัน แล้วก็ได้ชุดแต่งที่เป็นของแท้ทั้งหมด พูดง่ายๆว่าเป็นชุดแต่งแท้ทั้งคันจาก Honda นะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้แบบนี้ สนใจออกรถก็ทักหาแบงค์ได้เลยแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด นอกเหนือจากพื้นที่ที่แบงค์ขายรถอยู่แบงค์อยู่โคราชนะครับ แบงค์จะมีเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาให้ถึงที่ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเองมันไกลนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ แบงค์มีบริการส่งมอบด้วยรถสไลด์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยฟรีทั่วประเทศนะครับ อันไหนที่แบงค์บอกฟรีคือฟรีนะครับ แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นค่อนข้างดีนะครับสำหรับ City รุ่น S แล้วก็รุ่น V รถมีพร้อมส่งมอบครับ ทุกรุ่น R ทุกสีด้วย City มีพร้อมส่งมอบทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นตัว อี เอช อี วี นั่นเอง เครื่องยนต์เทอร์โบมีพร้อมส่งมอบทุกรุ่น แล้วก็รุ่นอื่นของ Honda ก็มีพร้อมส่งมอบเกือบทุกสี แล้วก็เกือบทุกรุ่นเหมือนกันครับ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นทักมาหาแบงค์ได้เลย วันนี้แบงค์ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ